นะครับ แล้วก็ลงมาด้วยตนเองที่จะมาดู นะครับมาให้กำลังใจพี่น้องที่ให้ความร่วมมือกับทางราชการเป็นอย่างดีผมรายงานท่านผู้ว่าแล้วว่าพี่น้องขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณท่านนายอำเภอปะเหลียนนะครับ สวัสดีพี่น้องคุณตบมือให้คุณหมอหน่อย คนนี้เป็นโฆษกโฆษกสบคของจังหวัดตรัง เป็นคนที่รายงานสถานการณ์แทนผมทุกวัน พูดได้ว่า ในทั้งประเทศไทยนี้นอกจากสบคส่วนกลางแถลงข่าวเรื่องของ โควิดแล้วนะครับวันนี้วันนี้ที่ท่านนายอำเภอได้พูดกับพี่น้องว่า จังหวัดตรังเราเองเราให้ความสำคัญกับเรื่องของการเร่งฉีดวัคซีน พี่น้องครับวันนี้ดีใจเราเอาวัคซีนมาฉีดให้พี่น้องถึงเกาะพี่น้องไม่ต้องลำบากไปฉีดบนฝั่ง เมื่อคืนดูข่าวทีวี มีจังหวัดขออนุญาตเอ่ยชื่อจังหวัดขึ้น คำว่าขาขึ้นคืออะไรติดวันละห้าหกร้อยคน ยะลาปัตตานีนราธิวาสโซฟีณขณะนี้เป็นสิ่งจำเป็นลำดับหนึ่งของการป้องกันโรค ลำดับสองอันนี้บอกพี่น้องเลยว่าตอนนี้ ของคนเราต้องจำเป็นต้องทำอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น ผมให้กำลังใจพวกเราวันนี้ รัฐบาลให้วัคซีนมาฉีดพวกเราเข็มหนึ่งซิโนแวค เข็มสองเป็นเอสตรา
ไม่ได้กลับแสดงวันนี้ไม่ได้ทำหรอก
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย เหรอฉีดยางอ๋อ สามสิบไร่ได้ไหม รวยหรือไม่ รวยหรือไม่ไม่รวยดีเหรอไม่รวยดี โอเคโอเค ครับเดี๋ยวทิปแล้วนะแข็งแรงเลย
ยกขึ้นมาได้เลยนะครับ
ทำอะไรครับเนี่ย ยางของแม่อยู่นี่เหรออ๋อ ของแม่นี่โอเคโอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า ค่ะ เชิญด้านหน้าได้เลยนะคะ นั่งเรียงตามลำดับบัตรคิวได้เลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ค่ะ เชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ
ไปดูเข็มด้วยไหมตอนฉีด ไม่ดูแล้วเข็ดแขนไหม เข็ดเหรอไม่เป็นไรหรอก อายุน้อยๆไม่เป็นไร โอเคเอาแข็งแรงแล้วไปโอเค
ออกเตะซ่าเนี่ยนะออกให้แค่มาลงอนามัยนะคะ
เยี่ยมเยี่ยม สบายสบายอ่า กินแล้ว อ่ะเรียบร้อย โอเค
แล้วอีกลำ
จะรณรงค์ในการฉีดวัคซีนให้กับ พื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยพื้นที่ในอำเภอปะเหลียนและอำเภอกันตังที่เรามีเกาะสามเกาะนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาะ ลิบงนะครับเกาะมุกหรือเกาะสุกรซึ่งในวันนี้เราได้นำทีมแพทย์พยาบาลและทีมอสมลงมาฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนที่เกาะสุกรนะครับที่อำเภอปะเหลียนนะครับก็ต้องเรียนว่าวันนี้ พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือกับทางราชการนะครับเรา มีประชากรอยู่ในพื้นที่เกาะสุกรประมาณ สองพัน กว่าคนนะครับฉีดไปแล้วประมาณพันกว่าคนวันนี้ก็ฉีดอีกประมาณเกือบพันคนครับเก้าร้อยกว่าคนรวมถึงนักเรียนด้วยนะครับก็พี่น้องวันนี้มาแล้วก็มาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนรวมถึงทีมงานบุคลากรแพทย์และพยาบาลของเราแล้วก็ได้สอบถามจากพี่น้องประชาชนของเรานะครับก็มีความยินดีที่อยากจะฉีดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรานำทีมแพทย์พยาบาลลงมาฉีดที่เกาะเนี่ยก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนสองเกาะที่เหลือเนี่ยเราก็จะกำหนดวันในการฉีดต่อไปซึ่งเราตั้งเป้าว่าในเรื่องของการที่เราจะเปิดเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย เราก็คาดหวังว่าเราอยากให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตรังได้ฉีดวัคซีนได้ครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นพื้นที่เกาะหรือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเราอยากให้ได้ฉีด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับตรงนี้เราก็มีการประชุมเตรียมการทั้งของส่วนราชการกับภาคเอกชนก็มีการคุยกันในการเตรียมความพร้อมในการที่จะเปิดเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับรวมถึงการที่เราจะป้องกันการแพร่ระบาดในพื้นที่เราเองตอนนี้เนี่ยในส่วนของพื้นที่เราเองก็มีการป้องกันอย่างเข้มงวดนะครับมีการเตือนพี่น้องประชาชนมีการเข้าไปสอบสวนโรคในคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นนะครับอย่างรวดเร็วแล้วก็เรามีโรงพยาบาลเอกชนในการให้ความร่วมมือกับเราในการที่จะใช้ เอ ที เค เข้าไปตรวจในกลุ่มเสี่ยงนะครับอันนี้เราก็มีการประสานงานในการทำงานเชิงรุกกันทุกฝ่ายครับ